จังหวัดน่านจัดอบรมขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เสริมสร้างความรู้คู่คุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสแก่บุคลากรภาครัฐค่ะ ที่โรงแรมน่านกรีนเลควิวรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดน่าน นายบรรจงขุนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดอบรมโครงการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อการพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสของบุคลากรในจังหวัดน่าน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านกฎหมาย ระเบียบ และจรรยาข้าราชการ รวมถึงการปลูกฝังกระบวนทัศน์ วัฒนธรรม และค่านิยมการทำงานที่โปร่งใส ยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยแปดสิบ คนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่าย อาทิ ส่วนราชการส่วนภูมิภาค อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดน่าน และคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดน่าน ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการยกระดับองค์กร องค์ความรู้และคุณธรรม จริยธรรมของบุคลากรภาครัฐ เพื่อพัฒนาระบบราชการไทย ให้มีความโปร่งใส ความเป็นธรรม และมุ่งสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ